เสาร์นี้เข้าสู่รอบ KOUT เมื่อทีมอันดับ สาม และอันดับ สี่ ของตาราง จะมาต่อสู้แย่งชิงชัยชนะ เพื่อก้าวเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ เมื่อเหล่าจตุรเทพตลกสายฮาเขามาล้างตากับแก๊งไอดอลสาวสุดฮอตที่เสริมทัพใหม่แบบจัดเต็ม
นี่คือช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของรอบ KOUT แล้ว
ครับ
ทีมนี้ถ้าแพ้ตกไปเลย
ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าทีมเทปนี้บอกตรงขอโทษท่านผู้ชมด้วยที่พวกเราไม่เอาฮาเพราะวันนี้เอาชนะเลยจริงๆเพราะมันมีผลต่อค่าตัวเทปหน้า
วันนี้เรามาอย่างเต็มที่เราจะไม่สงสารผู้สูงวัยฝั่งนู้นใช่ไหม
แน่นอนค่ะ เราเคยชนะเขามาแล้วรอบ
เคยชนะมาแล้ว
คือเราเนี่ยพยายามหลอกล่อทีแรกทำเป็นโง่ทำเป็นโง่โง่โง่ให้รู้ว่าพวกเราโง่โง่ให้รู้ว่าพวกเราโง่
และพลาดไม่ได้กับเกมทายเพลงของเหล่าซุปตาที่รับประกันความฮาแบบไม่มียั้ง
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ
พี่เสกทำไมถึงร้องเพลงนี้ได้ครับเพราะอะไร
ก็ร้องเพลงก็เหมือนสิบสี่ครั้งครับ
นี่ แล้วปกติพี่ชอบไปเดินแถวไหนพี่
พันทิพย์ครับ
แน่แล้วตอนนี้พี่เป็นไง
ซุปเปอร์ไซย่าครับซุปเปอร์ไซย่าครับ
นั่งเลยนะ
เสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม